สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ Talk Talk Management Podcast นะครับ ผมเค้กได้รับหน้าที่มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษแทนอะตอมนะครับ
ค่ะ และจิ๋วนะคะ วันนี้พวกเราสองคนจะมาเล่ามารีวิวเหตุการณ์สำคัญของมหาวิทยาลัยของเรากันค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือถนนชมพูพันทิพย์นะคะทุกคน ก็ถ้าพูดถึงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน ก็ต้องนึกถึงดอกชมพูพันทิพย์นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ ซึ่งจิ๋วรู้ไหมครับว่าดอกชมพูพันทิพย์เนี่ยจะออกดอกบานสะพรั่งในช่วงไหน
ก็ช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนเมษายนของทุกปีใช่ไหมล่ะคะ ที่เป็นช่วงที่ดอกชมพูพันทิพย์เนี่ยจะบานสะพรั่งเต็มต้นทั้งสองฝั่งของถนนสายนี้
ใช่แล้วครับ ซึ่งก็เป็นช่วงเดือนแห่งความรักพอดีเลย
ใช่แล้วค่ะ แล้วในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็มักจะมีคู่รักหลั่งไหลเข้ามาถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ บางคู่ก็มาใช้เป็นสถานที่ถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง เป็นจุดเช็คอินลงรูปสวย ๆ ต่าง ๆ นั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นก็พลาดไม่ได้แล้วสิครับ เพราะถ้าพลาดแล้วต้องรอกันถึงหนึ่งปีเลยใช่ไหมครับ กว่าดอกชมพูพันทิพย์จะบานอีกรอบนึง
ใช่แล้วค่ะเค้ก อ่ะ เรามาต่อกันที่ภาพนี้เลยค่ะ งานเกษตรแฟร์ที่จัดขึ้นทุกๆปีในช่วงต้นเดือนธันวาคมค่ะ
ใช่แล้วครับ ซึ่งปีนี้งานก็จัดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบธันวาคมเลยครับ
ได้ข่าวว่าปีนี้งานเกษตรแฟร์จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบห้า แล้ว
โอ้โห มีมาอย่างยาวนานจริงๆครับจิ๋ว
ใช่แล้วค่ะ แล้วปีนี้เค้กได้ไปเดินเที่ยวในงานเกษตรแฟร์หรือยังคะ
ไปครับ ในงานมีโซนอาหารร้านดังเยอะมากนะครับ อย่างเช่น เก๋าลักครับ ไข่ปลาหมึก กะละแมครับ แล้วก็ยังมีโซนของหวานที่เป็นพวกอาหารไทยด้วยครับ
แล้วก็มีโซนขายสัตว์เลี้ยง ขายต้นไม้นานาชนิด ขายเฟอร์นิเจอร์ ขายอุปกรณ์ทางการเกษตร และของใช้นานาชนิดอีกด้วยนะคะ
ทุกๆปีนะครับ ก็จะมีประชาชนเข้ามาชิมช็อปงานเกษตรแฟร์กำแพงแสนกันเยอะเลยนะครับ อย่างปีนี้นะครับที่ได้เห็นก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์หลายท่านเข้ามาทำ vlog รีวิวอาหารเด็ดกันนะครับ
อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะว่างานเกษตรแฟร์จัดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว หากปีนี้เพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนที่ไม่ได้มาเที่ยวงาน ปีหน้าก็ห้ามพลาดกันแล้วนะคะ
และภาพนี้นะครับก็จะเป็นงานเดินวิ่งมาราธอนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับ จิ๋วรู้ไหมว่าปีนี้เป็นครั้งที่เก้าแล้วที่มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยจัดกิจกรรมโครงการนี้ขึ้นมา
โห จริงเหรอคะเค้ก
ใช่ครับ
แอบได้ยินมานะคะว่ารางวัลชนะเลิศเป็นถ้วยพระราชทานเลยนะคะ
ใช่แล้ว ปีนี้เราได้ไปร่วมกิจกรรมนี้ด้วยแหละ
จริงเหรอคะเค้ก แล้วบรรยากาศภายในงานเป็นยังไงกันบ้างคะ
คนเยอะมากๆเลยครับ งานนี้มีทั้งนิสิตนักศึกษาบุคลากรทั้งภายในและภายนอกเข้ามาร่วมแข่งขันการวิ่งด้วยนะครับ
น่าสนใจจังเลย จัดงานครั้งหน้าเราต้องไปวิ่งด้วยแล้วแหละ
ได้เลยครับ ครั้งต่อไปต้องไปด้วยกันแล้ว เพราะนอกจากจะมีถ้วยรางวัล เหรียญรางวัลแล้วเนี่ย ภายในงานยังมีการ support อาหาร เครื่องดื่ม น้ำ เกลือแร่ ผ้าเย็น และอีกหลาย ๆ อย่างที่คอยอำนวยความสะดวกให้นักวิ่งนะครับ หรือนิสิตผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ด้วย
พลาดไม่ได้เลยจริงๆ
ใช่ครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนจิ๋วค่ะ
เคครับ ขอจบรายการ Talk Talk Management Podcast ไว้เพียงเท่านี้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามรายการของพวกเราใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ
ครับ ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อนครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย